สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel ครับผม หลังจากเมื่อวานที่ผมไปเอา ไอ ดี พี่หานมูลค่าทีมแสนสองหมื่นล้านมาเล่น <laughs> โดนด่ากระจายเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมเข้าใจว่า ผมควรที่จะ เอ่อเล่นให้มันดีกว่านี้สำหรับทีม หนึ่งแสนสองหมื่นล้าน <laughs> โอเคช่างมัน ผมไม่เป็นไรโอ้ก็มีคนมาด่าเสียเสียหายหายเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าผมก็ ผมไม่ตอบโต้ดีกว่าเออ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิด ไปตอบโต้เขากลับมันก็จะไม่จบสักทีผมก็เลยโอเคช่างมัน ก็ปล่อยผ่านไป ก็พยายามจะแบบไม่หยาบอืมพยายามจะแบบไม่หยาบเพราะว่า ผมเข้าใจว่าเกมนี้เด็กเล่นเยอะมากแล้วก็ถ้าคุณจะไปหยาบ ออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กเขาจะ ทำตามอะไรประมาณนี้ผมไม่อยากให้มันเป็นกรณีอย่างนั้นไงโอเคครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ CDM ในแพทนี้นะแพทนี้ผมบอกเลยว่า ลูกกลางอากาศความสูง สำคัญมากอืมสำคัญจริงๆครับ ถึงแม้ว่ามันจะเปิดโหม่งไม่ค่อยดีเท่าแต่ก่อนก็เถอะแต่ว่า ลูกตักข้ามหัวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ อันตรายมากแพทนี้นะแพทที่นักเตะ ซี พี เขาลงมาเนี่ย วันนี้ผมจะมาแนะนำ CDM ที่ ที่น่าใช้ครับที่ควรจะเลือกใช้ แล้วก็จะมาสอนวิธีเลือก อืม สอนวิธีเลือก CDM อ่ะ ก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณเว็บ fifa addict dot com นะครับผมถ้าไม่มีเว็บนี้ก็ จะเลือกนักเตะได้ลำบากมากมาเข้าเรื่องกันเลยก็ติ๊กไปที่ CDM ครับ แล้วก็ Thai Server ฮะ ไปติ๊กที่ ซี พี ด้วยแต่ว่า อ่ะอย่าเพิ่งแต่เลย มา สามอย่างครับสี่อย่างห้าอย่างที่ผม <laughs> ตกลงมันกี่อย่างกันแน่วะเนี่ยที่ผมจะเลือกสำหรับ CDM นะ อย่างแรกเลยฮะความดุดันครับ ความดุดันเนี่ยมันจะช่วยให้ นักเตะเข้าบอลได้หนักขึ้นหนักหน่วงขึ้นเข้าบอลได้แบบถึงลูกถึงคนเข้าบอลแบบจริงๆจังๆไม่ใช่แบบวิ่งเบียดเบียดแปะๆแล้วก็ วิ่งตามเฉยๆอันนั้นไม่เอาฮะ เพราะฉะนั้นต้องมีความดุดันครับ อ่าอีกอย่างคือเข้าสกัดครับเข้าสกัดคือการแย่งบอล ถ้าคุณมีค่านี้น้อยเนี่ยถึงแม้คุณจะแข็งเยอะมากแต่คุณ วิ่งชนเฉยๆแต่คุณก็ไม่ไม่จิ้มบอลหนีหนีเท้าเขาอ่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะฉะนั้น CDM เนี่ยมันควรจะมีค่าแย่งบอลเยอะๆ อืมมันถึงจะดี เข้าสกัดก็ตรงตัวมันคือการแย่งบอลมาตัวต่อไปครับที่ขาดไม่ได้เลยนะ นี่เลยครับประเอ่อปฏิกิริยา ก็ มันจำเป็นอะถึงแม้ว่านักเตะคุณจะวิ่งช้าก็ช่างแหละ คุณก็ควรจะมีปฏิกิริยาที่มันเยอะ เพราะว่าอ่าอย่างเวลาแบบ เวลาแบบที่เขาเลี้ยงมาจี้ตัวเราเนี่ยแล้วก็เราไม่เข้าพรวดนะเราจะกด คีย์บอร์ดกด C จอยกด อาร์ สอง หรือ อาร์ ที อันนี้เพื่อ ยืนบังไว้ แล้วก็ถ้ามันได้จังหวะเนี่ยมันจะเอาเท้าแหย่เองมันเลยนะไอ้เรื่องปฏิกิริยากับ มันควรจะมีไปมันควรจะมีควบคู่กันปฏิกิริยากับเข้าสกัด เนาะ นั่นแหละครับทีนี้ผมก็จะเลือกที่แปดสิบนะแปดสิบ ผมจะเลือกที่แปดสิบ อ่ามันจะเป็นวิธีเลือกของผมอย่างนี้ซึ่งผมว่ามันโอเคความสูงผมขอสักหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วกัน ความจริงมันจะสักหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดอ่าอย่างน้อยมันก็ไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสามอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าผมลองมาแล้วแหละ ลองจากนักเตะที่โหดๆแพทที่แล้วอ่ะอย่างเช่นเดยอง เดยองเลยตัวนี้ กลับกลายเป็นว่าแพทนี้ เดยองผมเล่นไม่โอเคเลยผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยกับลูก คือมันเบียดมันวิ่งชนไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตั้งแต่ตั้งแต่อัพแพทที่เอา ซี พี ลงมาเนี่ยนะ อืม อาจจะเป็นดวงด้วยแหละผมก็เลยโอเคผม ผมจะแนะนำเฉพาะนักเตะที่มันสูงๆแล้วกันคิดว่าสูงๆแล้วมันโอเคแล้วกัน เออมา โอเคก็ไม่มีอะไรละมั้งมาโอเคครับโอเคอีกแล้วโอเคเยอะเหลือเกินค้นหาเลยแล้วกันทีนี้อ่ะ มันก็จะเจอเนี่ยครับแฟรงค์ไลการ์ดบัลลักเอโร่แพทริกเวร่า ปิเก้ก็มีเวร่าซีพีก็มีอะไรประมาณนี้ นี่ครับมันก็จะมีมากมายหลายตัว มาเตชเดรอสซี่โอบีมิเกลเคดีราอะไรพวกนี้ อ่ะแล้วก็ ทีนี้มาถามกันว่าเอาพี่แล้วจะมองกันที่อะไรอีกมันตัวเลือกมันเยอะจะไปดูที่อะไร ผมแนะนำว่าให้ดูที่ความแข็งแกร่งครับ ความแข็งแกร่ง บวกกับปฏิกิริยาฮะนี่ ตัวแรกก็บัลลัก บัลลักกับวิเอร่า บัลลักยุโรป Legend กับวิเอร่า World Legend ตัวไหนน่าสนใจกว่ากัน ผมแนะนำว่าให้ดูที่ปฏิกิริยาครับ เห็นจะเห็นว่าวิเอร่าเนี่ยเยอะกว่า แค่สี่ค่าก็มีความหมายนะท่านผู้ชม อืม แนะนำให้เล่นวิเอร่าครับ อ่า หมายถึงคนที่แบบสนอ่ามีเงินซื้อ World Legend นะ ซึ่ง ไอคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่แบบเงินน้อยงบน้อยแล้วก็ ไม่เกิน ห้าร้อย เอ็ม แล้วกันอ่ะ ไม่เกิน ห้าร้อย เอ็ม ก็จะมาแนะนำประมาณนี้ครับ สิ่งที่ควรดูคือปปฏิกิริยากับความแข็งแกร่งนะอย่างอื่นก็เดี๋ยวไปดู รายละเอียดข้างในแล้วกัน ก็แล้วแต่แล้วแต่จะเลือกครับ แล้วแต่คนจะเลือกเพราะว่า CDM ดีๆมันมีเยอะนะ แต่ CDM ที่ซื้อมาแล้วคุ้มๆอ่ะ มันก็มีไม่กี่ตัวหรอก อ่ะ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำครับ ซามิเคดิรา สิบ ยู เอ้ยไม่ใช่ สิบ ยู สิบ ดับเบิลยู ซี สิบ ดับเบิลยู ซี เนี่ย ผมแนะนำที่บวกเยอะๆขึ้นไปหน่อย สักบวกหกแล้วกัน บวกหกนะ นี่ครับ แล้วก็ดูค่าพลังมันจะเยอะมาก ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็น CDM ที่ยิงได้ดีมาก <laughs> เป็น CDM ที่เป็นตัวรุก CDM ตัวรุก งงไหม เออ เป็น CDM ตัวรุก <laughs> ยิงไกลได้โหดครับ มี Final Shot ด้วยเห็นไหม เออ แปลก เป็น CDM ที่แปลกตัวหนึ่ง แล้วก็มีความเร็วครับ เขามีความเร็วเยอะนะ ก็โอ้ยวิ่งแข่งกองหน้าสบายอะ่ะ ความเร็วประมาณเนี้ย แข็งแกร่งก็คือเขาไม่ได้แข็งมากไง เนี่ย แปดสิบห้า ก็พอโอเคครับ ก็เอามาใช้ได้ดีนะ เอามาใช้ได้ดีเลยแหละ เคดิรา อ่า ผมลืมบอกไป คลิปนี้ผมจะไม่แนะนำนักเตะ ซี พี นะครับผม เพราะว่าผมยังไม่เคยลองไง ผมก็เลยไม่กล้าที่จะเอามาบอกว่าไอตัวนั้นดี ไอตัวนี้ดี แต่ไอตัวที่น่าสนใจของ ซี พี ก็จะเป็นเดรอสซี่ วิเอร่าครับ วิเอร่าก็น่าสนใจ stat เขาดูโอเคนะ ดู stat เขาโอเค มา มาพูดต่อที่เคดิร่าครับ เคดิร่าบวกหกเนี่ย ราคาอยู่ที่ สองร้อย สองร้อย เอ็ม เท่านั้นเอง อืม ไม่แพงนะครับ สองร้อย เอ็ม แนะนำที่บวกหกครับ เพราะบวกเจ็ดมันจะกลายเป็นว่า เจ็ดร้อย แปดร้อย เอ็ม ไปละ แนะนำที่บวกหกกำลังดี ก็เนี่ยฮะ ดูคอมเมนต์วิ่งชน โอเค จิ้มบอลเก่ง ได้หมด ผ่านยาก เกมรุกเกมรับเล่นได้ดีมาก ใช่ฮะ เกมรุกเกมรับเล่นได้ดีเหลือเกินครับ น่าสนใจ เป็นนักเตะที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวต่อไปครับ มารุยานเฟลานี่ เฟลานี่เนี่ย ประโยชน์คือเวลาเตะมุม <laughs> โยงไปเตะมุมอีกแล้ว เวลาเตะมุมเนี่ยผมว่าโอเคนะ เขาจะขึ้นไปหาตำแหน่งโหม่งได้ดีมากอะผมว่า แล้วก็ด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ย แจ่มฮะ เฟลานี่เนี่ย เดี๋ยวผมดูราคาก่อน เออ ผมลืมหาราคาเฟลานี่ไว้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ผมขออนุญาตหาราคาแป๊บหนึ่งนะ เฟลานี่ อี ซี เอ่อ ผมไปจับมา ไอ ดี หนึ่งเขาใช้เฟลานี่บวกห้า ผมว่าโอเคอะแต่ช้า <laughs> โอเคแต่ช้า อืม ก็เวลาเล่นก็อย่าไปปรับให้เขาดันขึ้นสูงครับ เขาจะหลุดตำแหน่งได้ง่ายฮะ พยายามแบบดึงลงมาแบบต่ำสุดเลย แล้วก็ปรับแท็กติกเกมรับสำคัญมากนะสำหรับเฟลานี่ที่ผมลองมาเนี่ยสำคัญจริงๆครับ เอ่อเฟลานี่ มา เฟลานี่ผมแนะนำที่ บวกห้าแล้วกันครับ บวกห้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ็ม บวกหกก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม แต่ว่าผมว่า ในราคาบวกหกเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เอาไปซื้อตัวอื่นจะ work กว่าถ้าจะซื้อแนะนำซื้อที่บวกห้าก็พอแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือ stat มันไม่ได้เยอะอะไรมากมาย stat มันบวกห้ามันก็อยู่ที่แปดสิบสามเอง ซึ่ง มันก็ สำหรับคนที่ทำ full team แมนยูตัวนี้กำลังตัวนี้โอเคเป็น CDM ที่โอเคสำหรับ full team แมนยูนะประมาณนั้นครับผม อ่ะตัวต่อไปเป็นเดนิเอเร่เดลอสซี่ครับเดรอสซี่เนี่ย เอ่อผมให้คุณนึกถึงบอทแมร์ไว้เลยบอทแมร์ ศูนย์หก ยู เคดีรา สิบ ดับเบิลยู ซี เมื่อกี้สไตล์การเล่นจะเหมือนกันมาก แต่ว่า ไอ้นี่จะโหด <laughs> เป็นเพราะหน้าโหดหรือเปล่าผมผมก็ไม่รู้นะเป็นเพราะหน้าโหดด้วยแหละ <laughs> หอกทะเลอีกแล้ว เออ เอ่อราคา เดี๋ยว ราคาผมเอาไว้ไหนวะเนี่ย เดรอสซี่ผมแนะนำที่ บวกสามก็พอครับสำหรับปีนี้ แนะนำที่บวกสามราคาจะ สองร้อยเก้าสิบสาม เอ็ม อืม เป็นนักเตะที่ผมว่าครบเครื่องอะ่ะยืนได้ทุกตำแหน่งตั้งแต่หลังยันหน้าดูสิท่านผู้ชม แต่ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาก็คือ CDM นี่แหละ ก็ผมว่ามัน work นะ เป็นนักเตะที่แบบ ยิงได้ดีนักเตะที่ยิงได้ดีจริงๆครับยิงคมนะผมว่าอ่ะไอปีที่คมกว่า แอล พี ก็คือ ศูนย์หก ยู ครับ ศูนย์หก ยู ก็ใช้ได้แต่ว่าราคาก็จะแพงแพงขึ้นมาหน่อย ที่ใช้ได้อีกปีหนึ่งก็จะเป็นเอ่อ สิบสี่ ดับเบิลยู ซี ไอ้นั่นจะช้าหน่อยแล้วก็ ศูนย์แปด ยูโร อันนั้นก็โอเคครับอันนั้นผมว่าโอเคเลยโอเคในระดับหนึ่งเลยแหละมาทีนี้ ไอ้นี่คือตัวต่อไปผมจะแนะนำพระเอกของผมครับ ไครโชเวียกฮะ ไครโชเวียกเป็นนักเตะที่แบบ ไม่มีคนสนใจครับแต่ว่าผมเอามาใช้แล้วโอ้โหแจ่มมาก ไครโชเวียกผมแนะนำปีนี้นะ สิบสี่ ทีผมแนะนำที่ บวกเจ็ด จะเป็นบวกห้าแล้วก็โบนัสอีกสองอ่ะมันถึงจะได้เท่ากับบวกเจ็ดประมาณนั้นครับ นี่ stat ก็อย่างนี้โอ้โหโหดมากผมจะบอกเลยโหดจริงๆครับ เอ่อ แล้วก็ ข้อเสีย <laughs> บอกข้อเสียกันเลย ข้อเสียมันคือมันช้าครับนอกนั้นดีหมดดีหมดทุกอย่างครับ นอกนั้น นอกนั้นดีหมดจริงๆยกเว้นมันช้าครับวิธีแก้ก็คือ มันมีระบบเสริมพลังไงท่านผู้ชม ก็แนะนำให้ไปเพิ่มความเร็วครับเพิ่มความเร็วและ speed ต้นขึ้นมาอีกสักหน่อย สักนิดสักหน่อยก็โอเคแล้วสำหรับไคโชเวียก เขายืนตำแหน่งได้โอเคนะยืนตำแหน่งโอเค แล้วก็ เข้าบอลหนัก เข้าบอลหนักแน่นดีมาก ผมรู้สึกเข้าบอลดีมาก อ่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะโหดกว่านี้ แนะนำตัวนี้ครับ ไคโชเวียก อี ซี ไคโชเวียก อี ซี เนี่ยผมแนะนำที่บวกหกนะครับ บวกหก นี่ดูเลย จะแข็งไปไหนเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> แข็งมากอะ่ะ เอ่อ แล้วก็ ข้อเสีย ข้อเสียที่เห็นบ่อยๆคือ เอ่อ ถ้าคุณปรับแท็กติกแบบดัน CDM ขึ้นไปสูงๆอย่างเงี้ย มันจะวิ่งลงมาไม่ค่อยทันครับ ผมแนะนำให้ไปเพิ่มที่ความเร็วเหมือนเดิมครับ ความเร็ว แล้วก็ เอ่อ บางคน บางคนบอกว่ามันเป็นกับค่ายืนตำแหน่งน้อยด้วยแหละ บางคนเขาบอกว่าถ้าค่ายืนยืนตำแหน่งของนักเตะน้อยเนี่ย ให้ไปเพิ่มที่ความเร็ว อืม ให้ไปเพิ่มที่ความเร็ว เขาจะได้วิ่งกลับลงมาในตำแหน่งของเขาได้ทันประมาณนั้นครับ หรือว่าแก้ให้มันตรงจุดเลยก็คือไปบวกยืนตำแหน่งไปเลยแล้วกัน ผมว่าค่านี้น่าจะบวกได้สักประมาณ เก้าถึงสิบ บวกไปสัก เก้าถึงสิบ ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ แต่ก็แล้วแต่คนครับ บางคนเขาชอบความเร็วก็ไปบวกความเร็วก็ได้ แต่ถ้าผมใช้ปีนี้ผมจะบวก เอ่อ ค่ายืนตำแหน่ง ผมไปจับ ไอ ดี เพื่อนมา เขาเห็นว่าผมใช้ไคโชเวียกนี่แหละ เขาก็เลยไปลองไคโชเวียกเหมือนกัน แต่ไปลองเป็น ปี อี ซี เขาบอกว่าแจ่มกว่าของผมตั้งเยอะ พอพอมาดู stat โอ้ยมันแจ่มกว่าเยอะจริงๆอ่ะ ดูดิ แข็งแกร่งตั้ง เก้าสิบเจ็ด จะแข็งไปไหนพ่อคุณ <laughs> เออ ตัวนี้ก็น่าสนใจครับ บวกหกราคาอยู่ที่ สามร้อย เอ็ม ซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มมากครับ stat รวมตั้ง เก้าสิบเนี่ย เป็นนักเตะที่แบบ เออว่ะ stat เท่าตำนานเลยนะ แต่ว่าสไตล์ สไตล์อาจจะไม่เท่าอ่ะ แต่ว่ามันขนาดนี้แล้วมันก็ไม่ธรรมดาแล้วแหละ stat ตั้ง เก้าสิบ แล้วเนี่ย เนาะ แล้วก็นิสัยเป็น solid player กับ long pass ก็โอเคนะ ผมว่าโอเค แล้วผมก็ไปสัมผัสมาแล้วผม ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากอะ่ะ มันไวกว่าไอปีที่ผมใช้อยู่ <laughs> เอ่อ ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปที่จะแนะนำนี่ฮะ มาติชครับ เนมานยา มาติช อ่า แจ่มคำเดียว ทุกอย่างดีหมด มาติชเนี่ย สูงด้วย ผมแนะนำที่บวกห้าครับ บวกห้าราคาจะอยู่ที่ สามร้อย สามร้อย กว่า เอ็ม อ่ะ นี่เลย stat เป็นอย่างนี้ มันเป็น เอ่อ เป็นกลางรับที่แบบไปยืนแทน ซี บี ได้เลยอ่ะ อืม เป็นกลางรับที่แน่นมาก เท่า เท่าที่ผมเล่นมานะ ขายาวแบบจิ้มบอลออกได้ดีตลอด อืม ประมาณนั้นครับ จิ้มบอลได้ดีแล้วก็ เอ่อ เวลาแย่งบอลเนี่ย ผมเห็นคู่ต่อสู้เนี่ยล้มกลิ้งตลอด อืม ผมว่าเจ๋งนะตัวเนี้ย ไหนดูสิ ดูปฏิกิริยาก็เยอะนะ ในราคาบวกห้า สามร้อยกว่า เอ็ม มัน มันคุ้มอ่ะ ผมว่าตัวนี้มันคุ้ม อ่า แล้วก็ตัวต่อไปครับที่ผมจะแนะนำ เป็น แพทริก วิเอร่า ครับ ศูนย์หก ยู ตัวนี้ผมเอามาใช้แล้วผมว่า โอ้ยเจ๋งว่ะ อารมณ์แบบ อารมณ์เหมือนเดรอสซี่เลยนะ เดรอสซี่ อารมณ์เดียวกันครับ แต่ว่าตัวใหญ่กว่าเยอะ แล้วก็ไอปีนี้มันตัวหนาด้วยไง เข้าบอลดีครับ สกัดบอลดี จ่ายบอลดี ไม่มีอะไรดีกว่านี้ละ เออ มี <laughs> มี ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี กับ World Legend อ่า ผมจะบอกให้ นี่ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี อ่า ผมไปบอกราคาก่อนแล้วกัน หรือบอกราคา วิเอร่า ศูนย์หก ยู ผมแนะนำให้ใช้ที่บวกห้าครับ ราคาก็จะ ห้าร้อย เอ็ม นิดๆ หรือจะต่ำกว่านั้นก็สักบวกสี่ก็ได้ บวกสี่ ถ้าเกิดเงินคุณไม่พอนะ สักบวกสี่ก็ สามร้อย เอ็ม ครับ ประมาณนั้นครับ อ่า แล้วก็ ศูนย์หก ยู เอ้ย ไม่ใช่ ศูนย์ โอ้ ไปหมดแล้ว ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี อ่า ราคา ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี ผมแนะนำที่บวกสี่เหมือนกันครับ บวกสี่ สี่ร้อย เอ็ม บวกห้ามันตกไป เก้าร้อย เอ็ม แล้วแหละ เก้าร้อย มันจะแกว่งประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เอ็ม ถึง หนึ่งพัน เอ็ม ก็สำหรับคนงบน้อยผมแนะนำที่บวกสี่ก็พอ อ่ะ แล้วไอ้ข้อแตกต่างสำหรับสองตัวเนี้ย มันคือ เอ่อ ถ้าเป็น ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี เกมรับเขาจะแน่นมาก แน่นจริงๆครับ เขาจะมีข้อเสียตรงเกมรุกเนี่ย ผม ผมสังเกตมาหลายทีแล้ว เขาจะมีข้อเสียตรงเกมรุก จังหวะที่ เอ่อ ไปยิงแล้วมันไม่เข้าอ่ะ แล้วเขาเก็บบอลได้เนี่ย เขาจะยิงแบบ ยิงได้ โอ้โห ห่วยมาก ผมจะบอกเลยว่าห่วยจริงๆครับ การยิงแบบห่วยจริงๆ ซึ่งมันต่างกันลิบเลยอะ ต่างกันกับ ศูนย์หก ยู มาก ศูนย์หก ยู ผมว่ายิงโหด จบสกอร์ดีกว่า อืม อย่างถ้าเป็นลูก สมมุติลูกเตะมุมอะ เตะมุมแล้วก็โกปัดออกมา แล้วจังหวะนั้นที่วิเอร่าได้บอล ยิงอัดเข้าไปเลย ยังไงผมว่าโอกาสเข้าเยอะมากครับ มันจะไม่เหมือนกับไอ้ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นั่นจะยิงทิ้ง <laughs> อ่า ข้อแตกต่างมันก็มีเท่านี้ครับ แต่ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี เกมรับดีกว่ามากเลยนะ ดีกว่ามาก ทั้งๆที่ผมรู้สึกว่าไอ้ ศูนย์หก ยู มันก็ดีแล้ว แต่ไอ้ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี แน่นกว่ามาก อืม ก็แล้วแต่คุณจะเลือกใช้ครับ เป็นผมผมก็จะใช้ ศูนย์หก ศูนย์หก ยู เพราะมันไปได้หลายทาง มันใช้ได้หลายทาง อืม ประมาณนั้นครับ โอเค และนั่นก็เป็นนักเตะที่ผมแนะนำสำหรับคลิปนี้ก็คงจะยืดยาวไปพอสมควร ก็ สำหรับคนที่ไม่ชอบตัวที่ผมแนะนำก็สามารถไปนี่ฮะ อย่างที่ผมบอกครับ ดุดัน แปดสิบ เข้าสกัดมากกว่า แปดสิบ ปฏิกิริยามากกว่า แปดสิบ แล้วก็เน้นความสูงไว้ครับ แพทนี้นะ แพทนี้ แพท ซี พี เน้นความสูงเข้าไว้ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครอยากให้ผมแนะนำตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย แล้วก็ อ่า ยังไงใครมีตัวที่แนะนำเพื่อนๆคนอื่นได้ก็ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาอีกทีหนึ่งว่ามันโอเคไหม อะไรอย่างนี้ แล้วก็คลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไง ผมจะบอกว่า CDM ดีๆ มีเยอะแยะมาก แต่ว่าคุณจะเลือกตัวที่มันคุ้มๆกับราคาที่เสียไปเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะ ซึ่งตัวที่ผมเอามาแนะนำผมว่ามันคุ้มกับราคาแล้วแหละ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมนุกพ่อบ้านเกมเมอร์ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ